นี้เรามีชุดนอน 6XL นะคะ ที่พี่สโนใส่นะ 6XL ก็คืออกไม่เกิน 60 นะคะ อกไม่เกิน 60 ความยาวไม่เกิน 48 นิ้วค่ะ ไม่ต้องเลือกสีไม่ต้องเลือกลาย เดี๋ยวพี่สโนเลือกให้นะคะ ลายจะมีสวยๆเข้าใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ อันนี้ให้ดูลายคร่าวๆนะคะ ชุดละ 79 บาท ค่าส่งนะคะ ค่าส่ง 3 ชุด 50 บาท จัดโปรให้นะคะ ค่าส่งก็ถูก ค่าชุดก็ถูกนะคะ ปกติ 6XL เขาขายกัน
299 บาทนะคะ
ให้ราคาโปร ให้ราคาโรงงานไปเลยค่ะ ให้ดูลายคร่าวๆนะคะ ไม่ต้องเลือกนะคะ ไม่ต้องเลือกแบบเลือกสีเลือกลาย เพราะว่าสินค้าเข้าใหม่ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 2-3 วันนะคะ ลายมันจะไม่มีลายเดิมแล้วนะคะ ลายมันจะไม่ซ้ำกันนะคะ แต่บางทีลายก็มีมาค่ะ แต่สินค้าที่เข้าใหม่ทุกล็อตทุกล็อตอาจจะมีลายเดิมปนๆมาบ้างนิดหน่อยนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าเก่า เป็นลูกค้าเก่าที่จะมาสั่งใหม่ สั่งเอาไปใส่ก็แจ้งได้ค่ะว่าได้อันไหนไป พี่สโนจะได้ส่งให้ไม่ซ้ำนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไปขายต่อขายซ้ำได้ค่ะ ไม่ต้องซีเรียส งานสวยทั้งนั้นเลยค่ะ งานสวยมาก อันนี้เอามาจัดโปรให้นะคะ ไม่ต้องเลือกแบบเลือกสีเลือกลายนะคะ เดี๋ยวพี่สโนเลือกให้นะ มีแต่สวยๆค่ะ งานของจริงสวยกว่าในกล้องนะคะ ในกล้องมันจะมืดหน่อยนะคะ งานในกล้องมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ของจริงสีสวยมากค่ะ สวยทุกชุด ผ้านิ่มมากค่ะ ผ้านิ่มนุ่มๆนิ่มๆ ใส่สบายค่ะ ไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีมากกว่าที่เห็นนะคะ แต่ว่าราวมันไม่พอเนาะ พี่สโนก็เลยให้ดูแค่นี้นะคะ แล้วลายมันจะเข้าใหม่เรื่อยๆนะคะ เข้าใหม่อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ พี่สโนขายได้ทีจำนวนเยอะนะคะ ขายวันหนึ่งออกเยอะมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเลือก ถ้ามัวจะเลือกนะคะ ราคามันจะแพงกว่านี้ ทำไมถึงไม่ให้เลือก เพราะว่าบางทีสมมตินะ สมมติว่าจะเอาลายนี้ มันอยู่ล่างๆอะค่ะ แล้วมันต้องยกทีเป็น 10-20 กระสอบ มันไม่สามารถทำได้อะค่ะ เพราะคนงานที่ให้แพ็คของให้ยกของอะเราต้องจ้างเขาพิเศษนะ ถ้าจะยกกระสอบให้อยู่ล่างๆ 10-20 กระสอบมันเยอะนะคะ แล้วซึ่งเราต้องจ้างเขาพิเศษ ให้เงินเขาหลายร้อย เพราะว่าเขาทำงานนอกเหนือจากที่เขาแพ็คของยกของปกติ คือมันไม่จำเป็นจะต้องแบบไปค้นข้างล่างนึกออกไหมคะ อะไรที่มันค้นข้างล่างอะมันเหนื่อยแล้วมันหนักมากผ้านะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเลือกสีไม่ต้องเลือกลายค่ะ พี่สโนเลือกให้ค่ะ จัดโปรนะคะ 79 บาท ค่าส่งถูกอีกค่ะ 3 ชุด 3 ชุดค่าส่ง 50 บาทค่ะ ปกติค่าส่งนะทั่วไปนะคะ ผ้าหนักมากๆนะ ปกติค่าส่งทั่วไปนะคะ ชุดแรก 50 ชุดต่อไป 10 บาท ปกติที่อื่นจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชุดงานป้าย 700-800 เขาก็คิดอย่างนี้ค่ะ แต่อันนี้คือถูกไม่ถึงร้อย ไม่มีใครขายนะคะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ สวยมาก สวยจริงจัง